รายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ ตำบลท่าสีดา อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต สาม โดยนายประเวศ การินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษา และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ในด้านการวิเคราะห์ผู้เรียน ด้านการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านการเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ ด้านเครื่องมือวัดผลประเมินผล สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล มีการนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ ได้มีการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอน สาม รูปแบบคือ หนึ่ง มีการขออนุญาตในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ โดยมีมาตรการรองรับเว้นระยะห่างทางสังคม สอง มีการจัดทำสื่อการสอนแบบออนดีมานด์ โดยใช้ระบบห้องเรียนออนไลน์ในเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางไว้ให้นักเรียนได้เข้าเรียนหรือศึกษาย้อนหลังได้ สาม มีการจัดทำเอกสารใบความรู้ใบงาน ในรูปแบบ on hand ให้ครูผู้สอนเดินทางไปแจกเอกสาร และไปให้คำแนะนำกับนักเรียนที่บ้าน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยมีนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีการนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากการดำเนินการที่กล่าวมา ส่งผลให้โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียน และการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีคุณภาพ จนได้รับการรับรองคุณภาพการศึกษา รอบ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือ สมศ.